สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V Review รายการของเราก็ดำเนินมาถึงตอนที่ 3 กันแล้วนะคะ และวันนี้ก็ถึงคิวของเจ้าตัวนี้เลย กล้องวงจรปิดภายใน VStarcam C24S เนมเชื่อเลยนะคะว่าทุกคนอาจจะเห็นตัวนี้บ่อยมากๆ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศ ห้างสรรพสินค้า ร้านขายน้ำปั่นหรือว่าคาเฟ่ต่างๆเนี่ยก็จะเห็นเจ้าตัวนี้หลบมุมอยู่ตลอดเลย แต่แล้วทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าเจ้าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เนมจะมารีวิวอย่างละเอียดยิบให้ทุกคนเลยนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เจ้าตัวนี้มีความคมชัดถึง 3 ล้านพิกเซล เลนส์ก็มีขนาด 4.0 มิล เลยทำให้มุมมองกว้างถึง 101 องศา สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้ถึง 345 องศา และขึ้นลงได้อีก 84 องศา ถือว่าครอบคลุมมากๆเลยนะคะ กล้องตัวนี้มีระบบ AP Mode สามารถดูออนไลน์ได้ในระยะ 10 เมตร โดยที่ไม่ต้องใช้ Wi-Fi เลยค่ะ แต่ถ้าทุกคนต้องการดูย้อนหลังหรือว่าดูออนไลน์ได้ทุกที่ทั่วโลก เนมก็ขอแนะนำให้ทุกคนไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ดูออนไลน์แบบ 24 ชั่วโมง และก็สามารถเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆ ได้ค่ะ และในส่วนของเรื่องการขโมยนะคะ ก็หายห่วงมากๆเลย เพราะว่ากล้องตัวนี้มีระบบที่เรียกว่า motion detection ระบบนี้จะตรวจจับการเคลื่อนไหว แถมยังสามารถส่งข้อความแจ้งเตือนมายังมือถือของเราแบบเรียลไทม์ได้อีกค่ะ และสำหรับใครที่ต้องการกล้องพูดคุยกับคนที่อยู่ในบ้าน หรือทักทายน้องหมาน้องแมว กล้องตัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่ามีไมโครโฟนและลำโพงในตัวสามารถสนทนาโต้ตอบกันได้เลย ตัวนี้สามารถรองรับ memory card สูงสุดถึง 256 กิกค่ะ ถ้าเมมเต็มทุกคนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่ากล้องตัวนี้จะบันทึกวนทบวิดีโอเก่าให้เลย โดยที่ทุกคนไม่ต้องถอดการ์ดออกมา format ค่ะ ตัวแอปสำหรับการใช้งานคู่กับกล้องตัวนี้นั่นก็คือ OCam ค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะคะ ภายในตัวแอปเนี่ยก็จะมีภาษาไทยใช้งานง่ายมากๆค่ะ ในส่วนของเรื่องราคานะคะก็คือสบายกระเป๋ามากๆเลย VStarcam C24S ราคาอยู่ที่ 890 บาทเท่านั้น และใครที่กำลังรอให้เรารีวิวรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวเนมจะมารีวิวให้ดูกัน สุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกคนกดไลค์คลิปนี้ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Vstarcam Official Thailand ไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย